สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel HIPPO HORO นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงเกี่ยวกับพลังงานที่หมุนรอบตัวคุณณตอนนี้นะคะ ซึ่ง เรานะคะจะดูพลังงานนี้เนี่ยจากอักษรรูนเนาะหรืออักษรรูนิกนั่นเองนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิป random เนาะดูได้ทุกลัคนาราศีแล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องราวนะคะสำหรับคนที่เข้ามาพบเจอกับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็นการอ่านไพ่นะคะแบบไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เราก็จะมาดูพลังงานที่หมุนรอบตัวคุณผ่านอักษรรูนิกกันก่อนนะคะ อักษรรูนนอร์ดิชนะคะ แปลว่าความต้องการนั่นเองเป็นตัวแทนของธาตุไฟนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยมีพลังงานธาตุไฟหมุนรอบตัวคุณ พลังงานธาตุไฟเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ที่จะเริ่มต้นใหม่ ด้วยตัวของคุณเองนะคะ มีความมุ่งมั่น มีความ อดทนนะคะ ตั้งใจเอาชนะสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ หรือเอาชนะอุปสรรคก็ได้นะคะ เรามาดูเนาะว่าพลังงานตรงนี้เนี่ย จะ ส่งผลกับคุณนะคะ ในเรื่องอะไร เราจะดูผ่านไพ่ยิปซีกันนะคะ Four of Wands นะคะ พลังงานตรงนี้เนี่ยจะส่งผลกับคุณ ด้วย2เรื่องหลักๆด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องแรกเนาะ ก็จะเป็นในเรื่องของการทำงาน ความมุ่งมั่นตั้งใจการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นในตัวเองเนี่ย จะส่งผลกับคุณในเรื่องของการงานที่มั่นคง นะคะ คุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ด้วยพลังงานตรงนี้เนาะ ซึ่งพลังงานตัวนี้ค่ะ จะเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้คุณเอาชนะอุปสรรค กระตุ้นให้คุณต้องเริ่มต้นใหม่ หรือเริ่มต้นในสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ยด้วยตัวของคุณเองด้วยความมุ่งมั่นนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะก็จะเป็นในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของ ฐานะเนาะ อันนี้มีเรื่องฐานะด้วย แล้วก็ ความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ จะ เป็นสิ่งที่เหมือนกับ เป็นข้อเกี่ยวเนื่องกันนะคะว่าถ้ากระตุ้นให้คุณมีความมั่นคงทางการงานแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่า พร้อมนะคะรู้สึกพร้อมที่จะเริ่มต้นความรักที่มั่นคงนั่นเองนะคะถ้าเกิดสำหรับใครที่วางแผนจะแต่งงานนะคะพลังงานตัวนี้เนี่ยก็จะกระตุ้นให้คุณสามารถทำไปถึงความฝันของคุณที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ได้นั่นเองนะคะก็จบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิป random นี้แล้วนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบายค่ะ